ต้องใส่ปุ๋ยน้อยแต่บ่อยครั้งในช่วงทำใบคะ
จริงๆการใส่ปุ๋ยทุกครั้งเนี่ยเป็น ถ้าคนเรียนเกษตรจะเรารู้ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยที่ถูกต้องก็คือเราใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยครั้งนะครับผมว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือก็เหมือนคนทานข้าวอ่ะบางทีเอามามากๆเลยเราก็ทานไม่หมดหรอก แต่แทนที่จะ ทานมื้อเดียวเราก็แบ่งเป็น3มื้อมันก็ทำให้ เราทานได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ก็คล้ายๆกันคือที่นี่จะใส่ปุ๋ยบ่อยแต่ใส่น้อยๆ
ต้นหนึ่งนี่
ถ้าครั้งละ 1 กิโลเนี่ย1กิโลต่อต้นเนี่ย
จริงๆแล้วเขากินปุ๋ยกี่โลคะ
ถ้าเฉลี่ยเดือนละ1กิโลเนี่ยเราก็ใส่ แบ่งเป็น3ส่วนคืออาจจะประมาณ3ขีดกว่าต่อ10วัน อาศัยใส่บ่อยๆนะแต่ปริมาณก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ
ครับแต่อาศัยใส่บ่อยๆคือต้นไม้เขาจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็ ความสมบูรณ์ ของใบ จะดีกว่าเราใส่ครั้งเดียวแล้ว ปุ๋ยมันดูดครั้งเดียวแล้วก็กินครั้งเดียวแต่เขาไม่สามารถที่จะ อยู่ได้ถึงเป็นเดือนอย่างนั้น อันนี้คือ ถ้าชาวสวนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเขาจะ อาศัยน้อยๆแต่บ่อยครั้งอันนี้
ขยันขยันหน่อย
ครับเป็นสูตรที่คนเรียนเกษตรก็จะรู้ว่า อาจารย์เขาจะสอนอย่างนี้แหละ
ค่ะ สุปุ๋ยนี่เรามีหยุดใส่บ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วมันทั้งปีเนี่ยมันจะมีสูตรที่เราจะต้องใส่อยู่เรื่อยๆเสมอแหละอย่าง <coughs> หมดในสูตรเสมอ ในการเตรียมใบสองเนี่ยเราก็จะใส่8 24คือการเร่งดอกต่อไปเลย ต่อไปจนกว่า ดอกเขาจะออกมานะครับออกมาที่เราพอใจแล้วเราก็จะหยุดใส่เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีการหยุดอยู่ในช่วงหนึ่ง
หยุดตอนช่วงได้ดอกแล้ว
พอเห็นดอกแล้วเนี่ยเราก็จะหยุดทีนี้ ถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ย บางครั้งไนโตรเจนอาจจะสูงทำให้การแตกใบอ่อนในช่วง ดอกหลังดอกบานเนี่ย เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นที่ปุ๋ยก็ได้หรือเป็นที่ไนโตรเจนจากน้ำฝนที่ อยู่ในอากาศ ก็มีผลที่ทำให้ต้นไม้แตกใบอ่อนได้ช่วงนี้เรา ก็ส่วนมากชาวสวนก็จะหยุดใส่ จะใส่อีกทีก็คือ หลังจากขึ้นลูกแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มอ่อยปุ๋ยใหม่ อันนั้นก็จะเป็นปุ๋ยเร่งลูกอีกสูตรหนึ่งอาจจะเป็น 13 3 21หรือ12 12 17ที่มี ตัวหน้าเริ่มน้อยละ นะ ตัวหน้าตัวกลางแล้วเป็นเน้นตัวหลังอย่าง13 13 21อย่างเงี้ย ครับก็ แล้วก็จะไป ใส่ยาวไปจน ขึ้นเป็นลูกนะครับเป็นลูก2 กิโล2 กิโล3พอช่วงขึ้น3 กิโลบางส่วนก็จะใส่เป็นปุ๋ย ที่เร่งหวาน อย่าง00 00 60อะไรเงี้ยคืออันนี้จะทำให้เนื้อทุเรียนเรามีคุณภาพมากขึ้นอาจจะกินอร่อยหวาน
เราก็ทยอยใส่อีกเหมือนกันเหรอคะ
ทยอยใส่เหมือนกันนะครับ
ทุกๆ10วันถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกแล้ว
ถ้า 10 วันก็ได้ มากหรือ15 วันก็ได้แต่ที่นี่ก็จะปล่อยไปทุก10 วัน แต่การใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งเนี่ย จะให้ได้ผลก็คือ เราต้องใส่ในช่วงที่มีแสงแดด หรือในช่วงที่เราคาดการณ์ว่าฝนไม่ตก พอใส่ปุ๊บเราเหวี่ยงน้ำตามให้ปุ๋ยละลายแต่ถ้ามีแสงแดดนะปุ๋ยก็จะ ต้นไม้ก็จะดูดกินได้ทันทีเลย
อื
แต่ถ้า
ม
เราใส่ไปแล้วไม่รดน้ำตามเนี่ยปุ๋ยบางตัวมันจะระเหยไปในอากาศได้อย่างที่มีไนโตรเจนตัวหน้าสูงเนี่ย เขาก็จะระเหยทิ้งไปเฉยๆ ถ้าเราไม่รดน้ำตามนะอันนี้ และอีกอย่างคือบางครั้ง ถ้าเราใส่โดยไม่เอารดน้ำตามเนี่ยถ้าฝนตกมามากๆมันก็เท่ากับละลาย ไหลทิ้งไปเฉยๆ หรือถ้าฝนไม่ตกมามันก็ ไม่ได้ผลนะฮะจริงๆแล้วควรจะที่ดีสุดคือใส่แล้วรดน้ำตามได้ผลดีที่สุดครับ
ใส่แล้วรดน้ำตามถึงแม้ว่าเขาจะมีฝนมาเติมก็ไม่เป็นไรเพราะเขาละลายแล้ว
ไม่เป็นไรเขาละลายแล้วครับ
อืมค่ะ นี่ก็คือเรื่องของปุ๋ยถ้าใส่มากไป เกิดอะไรขึ้นคะ กับทุเรียน
ถ้าเป็นต้นเล็กก็ตายเลยนะครับถ้าใส่ในปริมาณที่เขาชิดโคนเกินไปมากเกินไปเนี่ยถ้าเป็นต้นที่ความเค็มหรือ ปุ๋ยเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ย ช็อกไปเลย แต่ต้นใหญ่มันก็ ถ้าใส่มากมันก็เปลืองอะครับเปลืองก็คือบางครั้งมัน ไม่มีประโยชน์ที่จะไปใส่ทีเดียวมากๆ
อืมเขาอาจจะมีชีวิตอยู่รอดแต่ว่ามันเปลืองเรา <chuckles> ถึงมีลูกแล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปมีผลกระทบต่อลูกอะไรไหมคะ
เปลืองเรา มากเกินไปฮะก็ มีครับผมว่ามันมีในเรื่องของไนโตรเจนที่มันตกค้าง ในดินมากเกินไปจะทำให้การควบคุมใบอ่อนไม่อยู่
อ๋อ
ก็น่าจะมีผลตรงนั้นด้วย
มากเกินไปใบอ่อนก็แตกอยู่นั่นแหละ
ก็มี
อ๋อ ค่ะ